ทาครีม V2 สเต็มเซลล์ตื่นมาหน้าเด็กนะ อันนี้ไลฟ์สดไม่ได้ก็อัดคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันเนาะตัวนี้โอเค เห็นปะไม่ต้องมาอารมณ์แบบค้างอ่ะ พอเน็ตไม่มีอารมณ์มันค้างไง เซ็งมากเลย ตัวนี้ทาก่อนนอนเนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม นะ อันนี้ง่ายๆก่อนนอนทาบางๆเพราะว่าเนื้อครีมเขามันเข้มข้นอยู่แล้วไงก็แค่ทาบางๆอย่างนี้ แค่นี้เลยเห็นปะ นี่อ่ะ อัดคลิปแม่งเลย เพราะว่าอะไร ไลฟ์สด มัน เน็ตมันติดไง อันนี้คือเวลาเราถ่ายคลิปไปแล้วคนที่เน็ตดีเขาก็ดูได้ต่อเนื่องใช่ปะ แล้วครีมก็เข้มข้นก็ง่ายๆแค่ทาแค่นี้แล้วก็นวด วนๆแค่นี้เลยทาบางๆไม่ต้องทาหนาค่ะทาบางๆนะ ทา เขาบอกอะไรนะวิธีการนวดหน้าใช่ปะวิธีการนวดหน้าก็ เดี๋ยวจะนวดหน้าให้ดูด้วย วิธีการนวดหน้าก็ เนี่ย กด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 ขึ้นมา ตรงหน้าผากก็ลูดเขาตรงกลางทั้งสองข้างก็ลูดลงมา ตรงนี้ก็ลูดไปที่หู ก็คือช่วยดึงใบหน้าเราด้วยแหละแบบนี้ แบบนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะตัวนี้ ก็เกลี่ยๆที่คอหน่อยบางคนก็แบบโหหน้าขาวเสียแต่ว่าลำคอนี่ดำดำอะไรเงี้ย แล้วก็ทาลูบลงมา อันนี้กระปุกเนี้ยขวัญใช้แล้วประมาณ กระปุกที่3แล้ว ขึ้นเดือน กี่เดือนแล้วหลายเดือนอยู่นะเพราะว่ากระปุกหนึ่งเขาใช้ได้กระปุกเล็กใช้ได้ประมาณ2 เดือน 1-2 เดือนกระปุกใหญ่ก็ 3-4 เดือนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ทาทิ้งไว้เลยค่ะทาไว้แค่นี้แค่นี้ทาแล้วก็นอนก็คือทาเฉพาะตอนก่อนนอน ก็เหมือนมาร์กหน้าก่อนนอนอะไรเงี้ยไม่ต้องล้างออกนะคะก็นอนเลยตื่นมาหน้าใสกิ๊กรู้สึกมันจะรู้สึกในครั้งแรกที่ใช้เลยรู้สึกว่า ตื่นขึ้นมาเฮ้ยหน้าเรามันเด้งขึ้นมันตึงแล้วก็มันนิ่มๆนุ่มๆอ่ะมันจะแตกต่างนะแล้วก็ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของลดฝ้าสิว กระจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำอะไรเงี้ย ก็จะเห็นผลใน คือ2อาทิตย์แรกเนี่ยคือพอเราใช้ไปปุ๊บอะ2อาทิตย์แรกนะ พอเริ่มเข้าอาทิตย์ที่2อาทิตย์ผ่านไปปุ๊บมันรู้สึกว่าความแตกต่างมันจะเกิดขึ้นก็คือเราก็ทาเราคือแบบว่าเราก่อนที่เราจะใช้เราก็แบบ ถ่ายหน้าเราไว้ก่อนว่าหรือก่อนที่เราใช้มันใบหน้าเรามันเท่านี้นะพอ เราใช้ไปสัก2อาทิตย์เราก็มาถ่ายดูทีว่าเฮ้ย หน้าเรามันดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยคือรอยฝ้ารอย กระอะไรเงี้ยรอยด่างดำจากอะไรนะ รอยสิวรอยอะไรเงี้ยมันจะจางลงมันจะเห็นชัดมันจะเห็นเด่นชัดมากนะค่ะตัวนี้เนาะแล้วก็ มีอะไรต่อ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเพราะว่าเวลาเราอัดคลิปเวลาขวัญอัดคลิปแบบมันแบบว่ามันถ้าเกิน5นาทีทีเขาคิดตังค์ไงแล้วก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะอันนี้คือคลิปการทาครีม V2 ก็รีวิวให้ดูว่าหนังหน้าขวัญมัน ทาแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเห็นปะ ดีนะดีกว่าที่เราไม่ใช้เราต้องดูแลตัวเองแก่ตัวมาเราต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองอะไรเดี๋ยวอันนี้ขวัญก็จะอัดคลิปให้ดูเหมือนกันแหละอัดคลิปตัวนี้ให้เหมือนกันโอเคค่ะ